ใส่ใบกะเพรา นี่ สองห่อนะคะ เรากับเครื่องแกงนะคะ ใส่ใบกะเพรา ห่อกันเลยนะคะ ห่อละหนึ่งช้อน ห่อใหญ่ๆ ห่อกันเลยนะคะ ห่อละหนึ่งช้อน ห่อใหญ่ๆ ใบกล้วยมันยังเกรียมนี่นะคะใบกล้วยสดๆ ห่อเสร็จแล้วเรานำไปย่างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปทอดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปทอดนะคะ ต้นนะคะเราค่อยใส่ปลา ต้นนะคะเราค่อยใส่ปลา ห่อกันเลยนะคะ ห่อละหนึ่งช้อน ห่อใหญ่ๆใส่กุ้งกับปลานะคะ ใส่ข้าวโพด ต้นนะคะเราค่อยใส่ปลา เรากับเครื่องแกงนะคะ ใส่กุ้งกับปลานะคะ ของสำหรับทำปิ้งงบนะมีลูกปลาซิวกับกุ้งฝอยนะคะ มีข้าวโพด มีมะพร้าวถึงถึก ห่อง่ายๆนะคะ แบบปิ้ง ก้านมะพร้าวมีใบกะเพรานะคะที่เอามาขาวกับเครื่องแกงนะคะ มาผสมกันเลยนะคะ ใส่มะพร้าวก่อนนะคะ ของสำหรับทำปิ้งงบนะมีลูกปลาซิวกับกุ้งฝอยนะคะ มีข้าวโพด มีมะพร้าวถึงถึก ใบกล้วยมันยังเตรียมนี่นะคะใบกล้วยสดๆห่อเสร็จแล้วเรานำไปย่างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปทอดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปทอดนะคะ ห่อกันเลยนะคะ ห่อละหนึ่งช้อน ห่อใหญ่ๆ ให้เข้ากันกับเครื่องแกงให้ดีค่ะ ห่อง่ายๆนะคะ แบบปิ้ง ก้านมะพร้าว ห่อง่ายๆนะคะ แบบปิ้ง ก้านมะพร้าว ห่อง่ายๆนะคะ แบบปิ้ง ก้านมะพร้าว ห่อกันเลยนะคะ ห่อละหนึ่งช้อน ห่อใหญ่ๆ นี่ สองห่อนะคะ มีใบกะเพรานะคะที่เอามาขาวกับเครื่องแกงนะคะ มาผสมกันเลยนะคะ ใส่มะพร้าวก่อนนะคะ มีใบกะเพรานะคะที่เอามาขาวกับเครื่องแกงนะคะ มาผสมกันเลยนะคะ ใส่มะพร้าวก่อนนะคะ ใส่ใบกะเพรา มีใบกะเพรานะคะที่เอามาขาวกับเครื่องแกงนะคะ มาผสมกันเลยนะคะ ใส่มะพร้าวก่อนนะคะ มะพร้าวกันกับเครื่องแกงให้ดี ใส่ข้าวโพด ใบกล้วยมันยังเตรียมนี่นะคะใบกล้วยสดๆห่อเสร็จแล้วเรานำไปย่างนะคะ เรากับเครื่องแกงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปทอดนะคะ ห่อง่ายๆนะคะ เด็ดเป็น ใส่ก้านมะพร้าว มะพร้าวกันกับเครื่องแกงให้ดี ห่อง่ายๆนะคะ เด็ดเป็น ใส่ก้านมะพร้าว ห้องสำหรับทำปิ้งงบนะมีลูกปลาซิวกับกุ้งฝอยนะคะ มีข้าวโพด มีมะพร้าวถึงถึก ใบกล้วยมันยังเตรียมนี่นะคะใบกล้วยสดๆห่อเสร็จแล้วเรานำไปย่างนะคะ ใบกล้วยมันยังเตรียมนี่นะคะใบกล้วยสดๆห่อเสร็จแล้วเรานำไปย่างนะคะ ห่อง่ายๆนะคะ เด็ดเป็น ใส่ก้านมะพร้าว ห้องสำหรับทำปิ้งงบนะมีลูกปลาซิวกับกุ้งฝอยนะคะ มีข้าวโพด มีมะพร้าวถึงถึก มะพร้าวกันกับเครื่องแกงให้ดี มะพร้าวกันกับเครื่องแกงให้ดี นะคะเราค่อยใส่ปลา ใบกล้วยมันยังเตรียมนี่นะคะใบกล้วยสดๆห่อเสร็จแล้วเรานำไปย่างนะคะ มีใบกะเพรานะคะที่เอามาขาวกับเครื่องแกงนะคะ มาผสมกันเลยนะคะ ใส่มะขามก่อนนะคะ ใส่ข้าวโพด นี่ สองห่อนะคะ เอากับเครื่องแกงนะคะ นี่ สองห่อนะคะ มีใบกะเพรานะคะที่เอามาขาวกับเครื่องแกงนะคะ